สวัสดีจ้าลูกๆหลานๆวันนี้ป้าสุจะ เอา กระเช้าสีดามานำเสนอนะ ป้าสุเนี่ยได้เพาะกระเช้าสีดามานาน ที่ลงคลิปเก่าๆนะคะมี2คลิปไปตามดูนะ แล้ว ก็ปล่อยเขาทิ้งไว้นานมากจนเขาเลื้อยเต็มไปหมดแล้วป้าสุก็ไม่ได้ทำอะไรเขา เพาะจากเมล็ดตรงนี้นะคะป้าสุได้บอกวิธีเพาะวิธีทำให้เรียบร้อยแล้ว ทำตามที่ป้าสุบอกนะคะจะเพาะขึ้น ทีนี้ ป้าสุก็เก็บเขาทิ้ง เพาะเสร็จแล้วก็เอาย้ายใส่ถุงดำ วางทิ้งไว้ นานจนลืมเขาแล้วล่ะค่ะเมื่อคืนมีน้องคนหนึ่ง โทรมาบอกว่าอยากได้ อ่ะป้าสุก็เลย มาพามาดูหน่อยว่ามันรกขนาดไหนค่ะ นี่เลยค่ะ นี่เลยค่ะเขาขึ้นมาพันพัวนัวเนียกันไปหมดเลย เพราะป้าสุมาสนใจเรื่องบอนสีจนลืมกระเช้าสีดา เนี่ยค่ะคือเขาแต่ป้าสุใส่ถุงเป็นถุงถุงไว้แล้วนะคะเป็น เดี๋ยวดูให้ดูนะคะว่าเป็นถุง ดำค่ะ นี่ค่ะ ชึบเขาพันกัน จนลื้อไม่ออกค่ะ นี่ค่ะเนี่ย ใส่ถุงดำถุงดำไว้ น่าสงสารเขาจริงๆเลย เขาเอายอดมาพันกันเพราะว่าเขาไม่รู้จะทำยังไงของเขาเนี่ยเขาก็พยายามที่จะเจริญเติบโตเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ขึ้นพันต้นมะกรูดของป้าสุ เรียบร้อย พันมานี่เลยค่ะเนี่ย <laughs> เขาพยายามที่จะ มีชีวิตรอดไงคะเนี่ย พันพัวนัวเนี่ย <laughs> เอาป้าสุลืมเขาไปแล้วเพราะแล้วก็ใส่ถุงดำแล้วก็แล้วกัน ดีนะไม่เอาถุงดำครอบหัว <laughs> เนี่ยค่ะ กระเช้าสีดานะป้าสุจะบอกว่า เขาจะเป็นไม้เลื้อยที่ชอบ ต้นไม้สูงๆที่เขาอยากจะพันนะคะ ดูเนี่ยนะพันไปถึงนู่นค่ะ นู่นค่ะยอดนู้นเลยค่ะนู่นนะคะ นั่นนะเขาละค่ะขึ้นไปบนนู้นละ <laughs> เขาจะชอบต้นไม้สูงเพราะฉะนั้นเราต้องเอาไปปลูกใกล้ต้นไม้สูงๆกลางแจ้งเขายิ่งชอบค่ะเขาชอบแดดจัดๆเลย แล้วก็ เราก็ไม่ต้องไปดูแลอะไรเขามากเป็นไม้ป่า เขาเป็นไม้ป่านะคะสมัยโบราณเป็นกระเช้า ที่นางสีดาทำตกไว้สมัยที่ ยักษ์ลักไป อุ้มไปแล้วนางสีดาก็ทำกระเช้าตกไว้นี่ค่ะบังเอิญมาตกอยู่บ้านป้าสุเนี่ยค่ะ3 ใบ <laughs> นางสีดา ลืมกระเช้าไว้ที่บ้านมาเอาด้วยนะคะ กระเช้าเนี่ย พอโดนแดดมันจะบานนะคะเอ้าเป็นไม้ที่แปลกข้างที่ป้าสุเนี่ยแคะเข้ามาเป็นปีละเอาออกจากตัดจากต้นมาเป็นปีละ พอตากแดดเนี่ยเดี๋ยวเขาจะบานแล้วถ้าป้าสุเอาไปแช่น้ำนะคะก็จะหุบ <laughs> หุบเป็นบานอยู่อย่างเงี้ยค่ะทั้งที่เขาเป็น ไม้แห้งแล้วเงี้ยค่ะ ดอกเขาก็สวยนะคะดอกเขาจะเหมือนเขาจะเรียกอะไรไก่ฟ้าพญาลอเหรอ อย่างนั้นอย่างเดียวกันหรือเปล่ามันป้าสุนะไม่ทราบนะคะ เพราะป้าสุไม่ค่อยได้ดูดอกเขาหรอกพอ เขาโตหน่อย ป้าสุถึงเอาเขามาพอเขาแห้งเงี้ยถึงเห็นอ๋อกระเช้าสีดาแห้งแล้วแต่ตอนที่เขาออกดอกไม่ค่อยมีเวลาดูนะคะ ไม่ได้ไปชะโงกเพราะว่าเขาเป็นไม้ป่าที่ปลูกไว้ในที่รกๆอ่ะ พอรกๆแล้วเราก็ไม่ได้เข้าไปดู นี่ค่ะอันนี้คือ ป้าสุเอามาปลูกไว้ที่บ้านแต่ว่าที่สวนจริงๆแล้วสวนนั้นรกมากเขาก็ขึ้นพันพัวนัวเนีย พอลมพัด คือเขาจะมีเมล็ดอยู่ในเนี้ยเยอะแยะในกระเช้าเขาเนี่ยค่ะ เขาจะเตรียมเสบียงของเขาไว้เยอะเนาะ เนี่ยข้างในป้าสุแคะมาหมดละ เพราะจะภายในปีหนึ่งค่ะเขาจะเพาะขึ้นแต่ถ้าค้างปีแบบเนี้ยมันเพาะไม่ขึ้นละ มันจะต้องภายใน1 ปีเนาะ เห็นมีหนูน้อยเด็กชายอ่ะ มาจะขอซื้อของป้าสุว่าจะขอเมล็ดไปเพาะ มันยากอยู่นะคะเพราะว่า มันต้องภายในปีหนึ่งพอข้ามปีแล้วเขาก็ไม่ขึ้นเม็ดข้างในจะฝ่ออันนี้ป้าสุเทออกมาหมดแล้วเนาะที่เอามาทำคลิป2 คลิปที่ผ่านมานั้น แล้วทีนี้ เขา เพาะขึ้นง่ายอ่ะไม่ใช่ยากหรอกแต่ว่าต้องอดทนต้องตั้งใจรอเพราะว่า ไม่ใช่ว่าเพาะ 2-3 วันขึ้นก็เพาะเอาวางไว้หน้าดินแล้วเอาดินโรยๆเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ไปกบเขา ลึกๆเขาก็ไม่ขึ้นอยู่ที่บ้านป้าสุอะเวลาที่เขาแห้งแล้วร่วงลงมาเมล็ดเขาก็จะหล่นลงมากับพื้นนะคะ พอหล่นลงมาเสร็จ เขาก็จะขึ้นตามพื้นหญ้านะคะตามสนามหญ้าตามบริเวณใกล้ๆเนี่ยเขาก็ขึ้นของเขาเอง แล้วเขาก็จะแห้งไปนะคะเถาเนี่ยจะแห้งไปเลยพอฤดูฝนมาใหม่เขาก็ขึ้นใหม่ อยู่ที่เดิมเขาไม่สูญพันธุ์ไม่หายหรอกถ้าเราไม่ไปทำลายเขาให้เขาอยู่ในธรรมชาติที่ชุ่มชื้น เขาพอมัน ถึงเขาออกดอกออกเถาแล้ว เรียบร้อยเขาแห้งหายไปเลยแล้วพอฝนมาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะงอกขึ้นมาจากดินอีก มา ขึ้นไปพันต้นไม้ต้นเดิมอีกอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นอยู่อย่างนี้ตลอด อันนี้ป้าสุก็เอามาจากป่าจากสวนนะคะที่สวนที่ป้าสุอยู่ มันรกเนาะป้าสุก็เลยคิดว่าเฮ้ยเอามาปลูกในบ้านดีกว่า แล้วเอามาแบ่งปันเพราะอยากจะให้ ลูกหลานได้ อนุรักษ์ได้เก็บไว้ดู มันเป็นกระเช้าสีดาจะมีหลายพันนะคะ ไก่ฟ้าพญาลอมหรืออะไรเนี่ยป้าสุไม่เข้าใจแต่ว่า มันจะมีเป็นแบบกระเช้า บานๆแบบๆมันจะเป็นกระเช้าแบบนี้เหมือนกันแต่ว่ารูปทรงของกระเช้าจะไม่สวยจะไม่ได้แบบ ทรงสวยเหมือนของป้าสุเนี่ยป้าสุจะแบบทรงสวยใช่ไหมคะเป็นกระเช้าที่สวยๆเพราะว่าบางของบางท่านน่ะจะเป็นแบบว่ากระเช้าที่บานออกมาเงี้ยสาแหรกเหมือนกันเนี่ยทุกอย่างแต่ว่าความบานของเขามันจะไม่สวยมันจะทำให้เหมือน ไม้ทั่วไปที่แบบ พอบานแล้วมันไม่งามอะค่ะไม่งามแต่อันเนี้ยของป้าสุเนี่ยค่ะผ่านมาปีนึง ก็ยังงามอยู่นะคะก็ยังสวยเป็นกระเช้าที่สวยอยู่อย่างเงี้ย วางไว้ ป้าสุบางทีก็เปียกน้ำบ้างอะไรบ้าง วางไว้ ก็เนี่ยค่ะ แล้วน้องพอดีน้องเขาโทรมาเนาะ เขาอยากจะดู ก็ได้นะคะเนี่ย จะซื้อป้าสุป้าสุก็ขายนะต้นละ120 บาทค่าส่ง60 บาท ถ้าหลายต้นก็ค่าส่งแค่60นั่นนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวป้าจะรื้อให้แล้วก็ พัน เขาเรียกอะไร <laughs> เอามามัดให้อย่างดีค่ะนำส่งรู้สึกจะมีแค่10 ต้นมั้งคะ เนี่ยเหลือ10 ต้นเพราะป้าสุไม่ได้ดูแลเขาอ่ะก็จะเหลือประมาณ10 ต้นนี่แหละ ใครสนใจก็ 0922543355 โทรมานะคะ ว่าอยากจะได้กระเช้าสีดา เพราะว่า ป้าสุก็มีแค่นี้ค่ะแล้วเดี๋ยวเหมือน ต้นอะไรนะไก่ทองประเสริฐอีกโทรมาป้าสุไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยค่ะโทรกันกระหน่ำป้าสุส่งไปมัน50 กว่าต้นได้โอ้โหนั่งแพ็คแบบ เมื่อยมากเลยค่ะ นั่งแพ็คไม่ได้กินไม่ได้นอนเลยแต่วันนี้กระเช้าสีดามีอยู่10ก็จะ10 ต้นนั่นแหละค่ะ ป้าสุปล่อยเขาไว้เนี่ยค่ะตามนี้ ดูนะคะป้าสุพาไปดู ป้าสุก็เอาเขาไป เสียบไว้ที่อื่นพอหลงรักบอนสีแล้วก็ เนี่ยค่ะยังพอมีอยู่อันนี้เอาไว้ใต้ต้นไม้บ้าง เขาก็พันขึ้นไป นัวเนียนัวเนีย เห็นต้นไม้ตรงไหนเขาก็พันเพราะเขาก็อยากจะโตนะคะ เขาก็อยากจะเจริญเติบโตเนาะ นี่ต้นนี้นี่ต้นหนึ่ง ที่หลบไว้ ลองใครสนใจลองสั่งมานะคะเพราะว่ามันจะมีไม่เยอะหรอกน่าจะ10 กว่าต้นเท่านั้นแหละ ที่เหลือเพราะว่าไม่ได้สนใจเขาที่จริงแล้วว่าเพาะแล้วว่าต้นหนึ่งถ้ากระเช้าหนึ่งอะเอาไปเพาะนะขึ้นเยอะมากค่ะแต่ทีนี้ป้าสุ ไม่ได้ใส่ใจเขาอะ เอาเขามาทิ้งไว้อย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเขาก็พันกันเขาพยายามจะโต พยายามจะพันกันเนี่ยค่ะเนี่ยพันกันเองไปหมดแล้ว อันนี้ กระเช้าสีดากระถางแท้และดั้งเดิมนะคะดั้งเดิมแน่นอนเพราะว่า เพาะเอาเม็ดจากนี่เลยค่ะไม่ใช่ต้นที่กระเช้าบานๆแบะๆอย่างนั้นที่แบบว่าไม่สวยทรงไม่สวยแต่อันนี้ของป้าสุเนี่ยทรงสวยค่ะเนี่ย เป็นกระเช้าทรงสวย อย่างนี้นะ ไม่ได้แบะๆบานๆอะไร อันนี้ผ่านมาเป็นปีแล้วค่ะ เดี๋ยวป้าสุจะแช่น้ำให้ดูนะคะ เขาก็เป็นเปลือกนะคะเนี่ยลองหนูลองดูนะคะว่า ลูกหลานดูนะคะเนี่ยเขาก็เป็นเปลือกไม้อะที่แบบดูสิคะเนี่ย มีความเป็นเปลือกไม้ ลองดูนะคะว่าเขาเทน้ำออกได้ด้วย นะคะเทน้ำออกได้ด้วย <laughs> กระเช้าเขาเนี่ยอมน้ำด้วยนะคะเนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย พอเขาเปียกน้ำเขาก็หุบเข้าไป โดนความชื้นเขาก็หุบเข้าไปเดี๋ยวพอตากแดดเดี๋ยวเขา ก็บานออกมานะคะ ป้าสุเทน้ำเอาน้ำใส่ในตัวเขาก็เทน้ำออกได้เลยก้นกระถางก็ไม่ได้รั่วนะคะเนี่ย นี่ค่ะอันนี้ก้นเขา ลูกเขา ทีนี้เขาก็เริ่มออกแล้วค่ะเริ่มพันขึ้นยอดต้นไม้ละแต่อยู่ในป่าเนาะป้าสุยังไม่ได้ไปเก็บดอกเข้ามาว่าจะไปถ่ายรูปดอกเขาอยู่เหมือนกัน แต่ดูดอกดูลูกเขาเนาะ มันป่ารกกลัวงูกัดค่ะ ถ้าเราปลูกไว้ เป็นการอนุรักษ์ ไม้ หายากไม้โบราณ ก็จะเป็นการดีนะคะพอปลูกทิ้งไว้เนี่ยแล้วเดี๋ยวลูกเขาออกเขาก็หล่นอยู่แถวพื้นแล้วก็จะเกิดอยู่แถวนั้นบริเวณนั้นก็จะเป็นบริเวณของกระเช้าสีดาซึ่งไม่สิ้นสุด จะกลายเป็นว่าถ้าเราอยากดูกระเช้าสีดาเราไปตรงนี้ แต่เขาจะเลื้อยขึ้นต้นไม้ต้นไม้สูงขนาดไหนเขาก็เลื้อยขึ้นไปจนพันยอดขึ้นข้างบนเลยนะคะเราก็จะเก็บเถาก็ลำบาก นั่นนะคะคือเขาชอบพันเลื้อยขึ้นไป ใครอยากอนุรักษ์ก็ มาเลยค่ะสั่งที่ป้าสุได้เลย เพื่ออนุรักษ์ไม้โบราณกันค่ะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าสุด้วยนะคะจะได้ไม่พลาด เรื่องดีๆเพราะป้าสุเป็นคนโบราณก็จะหาไม้โบราณหาต้นไม้หายากมาให้ดูกันนะคะคำว่าติดตามก็กดเข้าไป แล้วเขาก็จะให้กดติดตามอีกครั้งหนึ่งก็กดติดตามอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นการติดตามป้าสุและป้าสุจะหาเรื่องดีๆมาเสนอนะคะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ